บอกสร้างอะไรไร้าสาระเอาไว้ให้คอกกี้ใส่เอาเงินไปซื้อเครื่องมือแพทย์มีประโยชน์กว่าแต่เปิดรับบริจาคสมทบแล้วมึงรู้ไงก,กูไม่ได้ทํามึงมันโง่ไงกูทําทุกอย่างทองบริจาคหนึ่งกิโลกูก็ทำโรงพยาบาลกูก็จะทําวันนี้รองพอ,โอโลโรงพยาบาลราชวิถีเข้ามาคุยกับก,กูเองมึงมันโง่ไงโง่และอยากอวดฉลาดกูสามารถทําได้ทุกอย่างก่อสร้างกูก็ก่อสร้างได้แล้วกูก่อสร้างเฉพาะสิ่งที่มีประโยชน์ สิ่งไม่มีประโยชน์กูไม่สร้างไงทาไมการก่อการสร้างถึงทำไม่ได้กูไม่ได้ห้ามมือสร้างหรือกูไม่ได้บอกว่าห้ามสร้างนี่หรือกูไม่ได้พูดว่าอย่าไปสร้างกูพูดว่าอะไรสิ่งก่อสร้างที่เกินกว่าความจําเป็นอย่าไปสร้างสร้างให้มันใหญ่โตโอดโถงไปจะไม่เกิดประโยชน์สร้างทำไมแต่ถ้ามันเกิดประโยชน์ึงสร้างไปเลยสิ่งที่กูพูดคือสิ่งที่ไม่มีประโยชน์สิ่งที่เกินกว่าความจําเป็นและสิ่งที่กูทํามันเกินความจําเป็นตัวไหนมันอยู่ในความจําเป็น แล้วกูก็เตรียมจะตัวจะทำโรงพยาบาลมึงเตรียมตัวได้เลยอย่าลืมเดิมอย่าลืมบริจาคนะช่วยบริจาคด้วยจ้าอย่าดีแต่ปากมึงอ่ะมาบริจาคด้วยนะมีเชียงใหม่ก็มีมีขอมาเหมือนก<ม>ันครับโรงพยาบาลโรงพยาบาลต้องใจงเย็นๆต้องรอสักพิษหนึ่งและกูด่าเขาทำไมคร,ค,รครับกูก็ต้องด่าสิก็กูด่าในสิ่งที่เกินความจำเป็นไงมึงไม่ได้แหกหูแหกตาฟังเลยเหรอ กูถามจริงๆนะสมองมึงทําจากกรลามะพร้าวเหรอมึงถึงแยกแยะคําพูดคนไม่เป็นเอาไปเหมารวมทั้งหมดกูถามแค่ได้เลยไม่รู้จักคําว่าวินิจพิจารณาเหรอตอบสิคําว่าพิจารณาเนี่ยพิจารณาไม่เป็นกูพูดว่าเกินกว่าความจําเป็นอะไรที่จําเป็นมึงก็สร้างไปสิกุตีวิหารศา,าลาลงธรรมเจดี มึงสร้างได้หมดถ้ามึงจําเป็นต้องสร้างอ่ะสร้างไปสิแต่สิ่งที่มึงสร้างแล้วไปทิ้งให้นกให้หมามันขี้ให้นกมันเยี่ยวมึงไปทาทาไมล่ะมันเกินสร้างให้พอดีสิอะไรไม่มีก็สร้างไปอะไรมีแล้วมึงจะไปสร้างเพิ่มทําไมกูเห็นมีแล้วก็ยังสร้างเพิ่ม,ม,มวัดป่านาคําน้อยเขายังไม่มีเจดีย์เขาเลยสร้างเจดีย์เพราะไม่มีและเวลาเขาทําเจดีย์ทุกครั้งที่เขาทาเกิดประโยชน์มากมายในการเผยแผ่ศาสนาเนี่ยความโง่ ไปคุยกับขี้มึงอะไม่ต้องมาคุยกับกูนะกูไม่ใช่ขี้เออเสียเวลาคุยกับคนประเภทพวกมึงอะโง่แล้วอวดฉลาดสร้างให้มันดิ้นกูชอบกูจะทำทำไมกูเกืนน้ำลายตัวเองมาเป็นปัญหาเหรอกูเกืนประจำแล้วกูบอกให้มากูคือนให้ดูกูเกืนใหม่ก่อนเอาน้ำให้จันขวดหนึ่งเดี๋ยวกูจะเกืนน้ำลายจะให้ดูนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะรอเดี๋ยวกูจะกลืนน้ำลายตัวเองให้ดูน้ำอยู่ไกลน้ำหมดกูกืนน้ำลายตัวเองไม่ได้ในเวลานี้เดี๋ยวกูจะเกืนให้มึงดูตั้งใจดูดีๆนะแล้วเอาไปตัดต่อลงด้วยว่ากูกืนน้ำลายตัวเองเป็นยังไงเพราะมึงชอบด่ากูไงว่ากืนน้ำลายตัวเองเดี๋ยวกูจะกลืนให้ดูไม่เอาไว้ก้วกปากไม่ได้ น้ำหมดเอาคุณจ้านี่มึงดูกูคืนน้ำลายตัวเองนะนี่คืนน้ำลายตัวเองคืนแล้วนะแล้วก็ตัดเอาไปกูเอากูไปด่าด้วยว่ากูคืนน้ำลายตัวเองดา่าอันนั้นดา่านี่แต่ตัวเองทำซะเองดูให้เป็นตัวอย่าง การกืนน้ำลายแบบกูเป็นยังไงกืนแล้วเกิดประโยชน์เป็นยังไงพวกมึงน่ะมาสันดานกืนน้ำลายตัวเองแต่ไม่เกิดประโยชน์มีแต่โทษมีแต่ปัญญาอ่อนไร้สาระแต่กูกืนน้ำลายตัวเองแล้วกูก่อประโยชน์กูจะกืนทำไมอ่ะทำไมถึงกืนน้ำลายตัวเองไม่ได้แล้วพวกมึงไม่กืนน้ำลายตัวเองกันหรอกูถามแกเนี้ยมึงว้วน้ำลายทิ้งเหรอในตอกูสิทำไมาเวลามึงมีน้ําลายในป่าแล้วมึงว้วนใส่กระโถนเหรอเอากระโถนไาเดี๋ยวกูเอาให้ใช่ป่า มึงกืนน้ำลายตัวเองกันท่านั้นแหละใครป้าไม่กินน้ำลายมึงยินชีวิตอยู่ยังไงคอไม่แห้งผากเหรอป่านี้คองเป็นทรายหมดแล้วัา้างไม่กืนน้ำลายตัวเองอยู่ยังไงอ่ะใช่หรือเปล่าโธ่เอ้ยกูก็นึกว่าจะแน่ด่ากูนะด่าไม่เข้าแล้วกูบอกให้เพราะกูปั่น,นดามากูปั่นกับมึงจะด่ายังไงเข้ากูไม่รับอะไรท่านั้นแหละถ้ากูทําประโยชน์ได้กูไม่สนใจอะไรใครท่านั้นอ่ะ ด่าไปเล้ะด,ด่ากูยังไงเข้ากูถามแค่นเนี้ยโอ้ยสิ่งที่สอนมันย้อนแย้งกันเองมากเลยยกตัวอย่างเช่นคำว่าที่มึงพูดว่าย้อนแย้งเช่นเฮ้ยไอคนชื่อ,ฮอเฮ่อเออเนี่ยมึงมาคุยกับกูในติ๊กต k อกมั้เดี๋ยวคุยมึงขึ้นมาเอาป่ะแล้วมึงบอกกูหน่อยว่าอะไรย้อนแยง้งกูสอนเรื่องไหนย้อนแย้งมาก ส่งมาให้ดูหน่อยขึ้นมไหมเดี๋ยวกูจะเชิญมันมาทิกตอกดิมาทิกตอกแล้วแคปหน้าจอมาว่ามึงอ่ะใช้ชื่อทิกตอกว่าอะไรเดี๋ยวกูเชิญขึ้นมหมาไหมากล้ามาหรือเปล่ามาพูดได้ฟังหน่อยว่าเรื่องไหนย้อนแยง้งคือเวลาใครจะด่าก,กูว่าตองย้อนแย้งเนี่ยช่วยกูนาม,มาแสดงทัศนคติที่มึงพูดว่าย้อนแยง้งเช่นมึงยกตัวอย่างคําที่กูสอนแล้วย้อนแย้งในเรื่องไหนบอกกูกูจะแก้ไขให้ว่าย้อนแย้งยังไง ถ้ามึงตอบกูได้กูจะแก้ไขกูจะขอโทษมาไหมทำไมไม่มามาไหมเ,เดี๋ยวแป๊บนึงนะอขอดูจากอันนี้ดีกว่าอ,อ่าไม่ทันเ,เพจเหยื่อโจมตีอยู่ครับเออให้มันโจมตีไปพวกมึงพยายามไปปันป่นๆให้มันโจมตีเยอะๆหน่อยนะเออกูจะให้มันสําลอกสันดานมันออกมาเอาออกมาเยอะๆ ให้มันใส่ร้ายกูเยอะๆด้วยคำไม่จริงใส่ร้ายมาเลยแล้วรับผลของการกระทำด้วยเพื่อนเพิ่งเลิกกับแฟนกำลังเศร้าค่ะอยากให้จา์เมตตาช่วยดึงสตินยค่ะกลับมาใช้ชีวิตของตัวเองจ้ากูมันไม่ได้มาถามกูเองกูว่าจะดึงมายังไงนะกูดึงมึงยังจะดึงยังไงอ่ะมันคนละคนน่ะเวลาเราสวดมนเราเปิดบทสวด และเราขี่ casa, <para> รถฟังไปด้วยนี่ถือว่าเราได้สวดบนไหมคะไม่ได้สวดจ้าพุทธวจะนะสอนเรื่องสร้างเจดีไหมแหมเ่เธอสอนจ้าสอนจ้ามึงอ่านหนังสือบ้างนะอ่านหนังสือบ้างจ้าพุทธวจะนะไม่มีเหรอเรื่องส้างเจดีไปอ่านไปแหกตาอ่านหน่อยนะอ่านจบจริงปะเนี่ย ก่อนมึงจะมาเถียงคนอื่นเขาว่าอ่านหนังสือหน่อยมึงไม่อ่านหนังสืออ่ะอ่านหนังสือพวพรดเจ้าตรัสรเรื่องการสร้างเจดีย์ทธวจนะก็มีเป็นพระสูตร,<ป>ร, <iyor> ร ök. ความโง่คนไม่ศึกษาแต่อยากเถียงมึงเก็ตปะคือมึงมึงไม่รู้สึกตลกตัวเองเฮ้ยกูถามจริงๆมึงเข้ามาทุกวันนะมึงไม่รู้สึกอายบ้างหรอวะ ถามจริงๆนะมึงไม่รู้สึกแบบเขินอายที่แบบโชว์ความโง่หลาตัวเองออกมาพยายามจะเถียงเขาพยายามจะปั่นเขาแต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ่ะมึงไม่ไม่รู้สึกอายในความโง่ของตัวเองบ้างเหรอวะกูถามแค่เนี้ยไม่อายเหรอกูยังอายแทนม,มึงเลยอะ่ะอายเธอนี่กูถ้าจะหลบแผ่นดินหนีเนี่ยคือแบบจะกูจะหลบแทนกูจะเอาอะไรมาคุมหัวตัวกูเองดีเนี่ยเดี๋ยวกูหาอะไรคุมหัวก่อนก็โถนได้ไมั้ย กูถนคุมหัวกระบาลตัวเองเนี่ยหลบหน่อยแล้วกันกูหลบหน่อยกูหลบแทนมึงก็ได้เดี๋ยวกูเอาผ้าคุมวะอากูหลบแล้วกูอายจังเลยกูอายแทนมึงกูสงสารมึงเดี๋ยวกูปิดหัวกระบาลกูไว้ให้ก็ได้อ่ะสงสารจังเลยกูคุมไว้ให้นะทดแทนความแบบความประจานความโง่ตัวเองอ่ะมึงแบบอายอ่ะวายแทนเดี๋ยวกูคุมไว้ให้ไม่เป็นไรใจนเย็นกูสงสารอ่ะ สงสารสงสารคนอะไรมันจะเอาความโง่ตัวเองมาปอกเปลือกให้ชาวบ้านดูอย่างเงี้ยนะมันไม่แบบกูอายนะจริงๆเอาจริงกูอายกูเขินเอาจริงคือกูอ่านคาถามเมื่อกี้นี้กูยังเขินแทนเลยอะ่ะจริงๆกูเลยต้องคุมผ้าเลยกูอยู่ไม่ได้อะ่ะกูอ่านคาถามเมื่อกี้ไปกูต้องคุมผ้าให้ตัวเองเลยอะ่ะเขินยขายขำมาก การทําทานคืออะไรครับก็การให้ทานนี่ไงการให้การสละนี่แหละลูกชายหน้าเหมือนแม่จะไม่อาภพัพจริงไหมคะมันแล้วแต่สันดาห์ไม่เกี่ยวกับหน้าเหมือนใครพี่ชายผมเชื่อหมอดูเทวดาลูกกอกไปคุยกับยมทูตได้จริงหรอครับพี่ชายผมงมงายพี่ชัางไม่ได้งมงายพี่ชาัางปัญญาอ่อนจ้โอ้สิกับแล้วหมดเวรจริงไหมไม่หมดจ้ ันจะหมดได้ยังไงมึงมันเป็นผลของการกระทำถ้าแค่ขอโทษกันแล้วมันจบมึงก็ทําเร็วทําช่วยแล้วก็เดินไปขอโทษกันอย่างนั้นจบเลยคิดดีดีวีสองกลังโพสต์ด่าฉําเลยคะ่ะเอาเลยจ้าเต็มที่เลยจ้าวีสองเอาให้เต็มที่เลยนะถ้ามั่นใจว่ารู้จริงเพราะถ้าไม่รู้จริงเนี่ยจะกลายเป็นหมิ่นประมาทเอาเลยจ้า ทำให้เต็มที่เลยนะใส่ล้ายเยอะๆขุดคุยเยอะๆเอาเลยรีบๆทำนะเดี๋ยวจะไม่เวลาให้ทำรีบๆนะมีใครไปจ้าเอหน้าบ้านอย่าตกใจนะจ้าถ้าเราไม่เชื่ออะไรเลยนอกจากการกระทำดีไหมครับไม่เข้าใจอ่ะไม่เชื่ออะไรเลยหมายความว่าอะไร,รอ่ะ ต้นโพเล็กๆหน้าบ้านถอนทิ้งได้ไหมคะเขาไม่กล้าถอนนค่ะถอนไม่เอถอะถ้ามไม่กล้าถอนก็มาให้มันโตให้รากมันดันบ้านทิ้งไปพุทธพามีความเกี่ยวข้องกันไหมครับตอนนี้เหมือนปนกันหมดไม่เกี่ยวข้องจ้าถ้าตายไม่ต้องมีสวดพระที่วัดได้ไหมเปลืองเผาได้เลยได้เลยจ้าแล้วมีคนก็ทํานี่มาให้กูดูสิกูยอยากทําขายเว้ะแต่เขามาเขาจะทําทขายอนะเขามาขอในญาติเนี่ยเขามาให้